ชาวบ้านฮือฮาแห่ดูลูกวัวประหลาดเพิ่งคลอดมีห้าขาเจ้าของเผยตัวเลขยันไม่ขายเชื่อว่ามาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พบลูกวัวประหลาดเพิ่งคลอดนะคะ มีห้าขาสองกีบนะคะ เป็นลูกวัวชนแชมป์หลายสนามแล้วนะคะ เจ้าของเชื่อนะคะ มาให้โชคนะคะ ยันไม่ขายแน่นอนนะคะ ลูกวัวประหลาดนี้เกิดขึ้นที่ จังหวัดตรังนะคะ เป็นวัวของนายเกษมใจแข็งอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ หก นะคะ ตำบลนาโต๊ะหมิง อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ เป็นลูกวัว เพศผู้นะคะ ที่เพิ่งคลอดเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ มีน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมนะคะ คลอดในวันที่ สี่ นะคะ และก็มีแม่วัวชื่อเจ้าขาวลางสาดนะคะ อายุ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะคะ ซึ่งเจ้าขาวลางสาดนะคะ เป็นวัว เป็นลูกวัวของวัวชนปากใต้ชื่อดังคือเจ้าร้อยรูนะคะ ชนชนะมาหลายสนามแล้วนะคะ ทำให้แม่วัวมีความสมบูรณ์แข็งแรง ออกลูกปีละหนึ่งตัวมากกว่า สิบ ตัวแล้วนะคะ แต่ทุกตัวปกติดี มีเพียงลูกวัวตัวนี้เท่านั้นนะคะ ที่เกิดมามีขาหลังงอกขึ้นมาอีกหนึ่งขา เป็นห้าขา แต่มีเท้าสองกีบคล้ายกับ จะมีหกขา เจ้าของตั้งชื่อว่าเจ้าโชคดี เพราะเชื่อว่าจะนำโชคมาให้นะคะ โดยเจ้าของวัวเล่าว่าได้ซื้อเจ้าขาวลังสาดมาเมื่อสามปีที่แล้วและตกลูกออกมาเป็นตัวที่สาม ซึ่งแม่ของมันหวงมาก แต่เจ้าของสามารถเข้าใกล้และเอา มาอุ้มได้อย่างสบาย โดยตั้งใจจะเลี้ยงเจ้าโชคดีเอาไว้ดูเล่น หากใครจะขอซื้อก็ไม่ขายเพราะว่าเลี้ยงวัวมาหลายตัวเป็นเวลาหลายปีนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยพบวัวที่มีลักษณะแปลกๆแบบนี้ในชีวิต จึงตั้งใจจะเลี้ยงเอาไว้ใกล้บ้านนะคะ ป้องกันขโมยที่อาจจะ ลักเข้ามาลักเจ้าวัวประหลาดนี้ในช่วงกลางคืนนะคะ แน่นอนนะคะ แถวบ้านทราบข่าวก็มาขอดูแล้วก็ที่สำคัญมาส่องเลขบ้านนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เลขบ้านคือเลข เก้าหก หมู่ หก นะคะ เวลา ที่คลอดเจ้าโชคดีคือ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ วัวมีห้าขาหกกีบนะคะ ชาวบ้านเชื่อว่าเลขหกมาแน่นะคะ บางคนก็บอกว่า เก้าหก มาแน่ หกเก้า นี่นะประมาณนี้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนบอกว่า หนึ่งห้าหกนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะ ผู้คนต่างลุ้นว่าจะได้โชคแน่นอนนะคะ วัวเกิดใหม่นะคะ มีความประหลาด มีห้าขานะคะ ชาวบ้านเชื่อว่าจะมาให้โชคนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ